สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมโบรุ Challenger วันนี้นะครับผมก็จะมีเวสนะครับทรงโมเดล Ferro Concept นะครับผมมีทั้ง Slickter นะครับแล้วก็จะมี FCPC V5 นะครับซึ่งเราจะนำมาประชันกันนะครับให้ผู้เล่นมือใหม่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเวสกันนะครับว่าเอ้ยเล่นทรงนี้ดีไหมเอ้ยชอบทรงนี้ไหมหรือจะเอาตัวนี้ดีหรือจะเอาตัวโน้นดีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ผู้เล่นมือใหม่เนี่ยได้ลองตัดสินใจเลือกซื้อกันนะครับขายของก่อนจะซื้อได้ที่ร้าน Parallax เท่านั้นนะครับเกียร์ดีมีคุณภาพต้องที่ร้าน Parallax เท่านั้นนะครับขายของก่อนเริ่มคลิปเป็นไงสุดยอด อย่างแรกกันเลยนะครับเรื่องรูปทรงก่อนครับ FCPC เนี่ยก็จะมีรูปทรงที่เป็นแบบสไตล์เดียวก็จะเป็นในรูปทรงของลักษณะนี้นะครับซึ่ง FCPC เนี่ยก็จะเป็นลักษณะนะครับเป็นแบบผมต้องพูดว่าลักษณะตายตัวนะครับจะไม่เหมือนของ Slickster Slickster เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสามเวอร์ชันนะครับที่ผมเห็นมาเวอร์ชันที่หนึ่งเนี่ยจะเป็น Slickster ปกตินะครับก็คือจะไม่มีอะไรเลยนะฮะก็จะเป็นแค่เสื้อเปล่านะครับด้านหลังก็จะแบบโล่งๆหน่อยส่วนต่อมาเนี่ยก็จะมี Slickster เป็นรุ่นของ More รุ่นของ More เนี่ยอันนี้เนี่ยคือก็จะมีแผงด้านหลังตรงนี้ที่จะเพิ่มเข้ามาก็คือจะเป็นตัวร้อยของระบบของ More เนี่ยร้อยเข้าไปนะครับก็คือจะมีตัวนี้นะปิดด้านหลังให้ดูแบบเรียบร้อยอีกทีหนึ่งส่วนรุ่นต่อมานะครับก็คือ Advanced Slickster นะครับผม Advanced Slickster เนี่ยคือตัวนี้เนี่ยมันจะเพิ่มแบบลูกเล่นเข้ามาเยอะมากนะฮะก็คือจะมีเจ้าซิปตัวนี้ อ่าก็คือจะมีซิปตัวนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็จะมีเอ่อไอช่องตรงนี้เนี่ยเอาไว้แบบน่าจะใส่พวกแบบว่าวิทยุหรือว่าใส่ของอย่างอื่นได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับด้านข้างก็จะมีตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับทำให้รู้สึกว่าเออเจ้า Advanced Slickster ตัวนี้เนี่ยมันดูฟูนะครับผมมันดูเหมือนแบบเต็มมันดูเต็มนะครับเพราะว่าคือมันเพิ่มของหลายๆอย่างเข้ามานะครับทำให้มันดูรู้สึกว่าเอ้ย Advanced Slickster ตัวนี้เนี่ยมันดูเต็มนะครับแล้วมันดูน่าใช้งาน ต่อมานะครับเรื่องของรูปทรงนะครับรูปทรงเนี่ยสำหรับผมนะรูปทรงของ FCPC เนี่ยผมรู้สึกว่า FCPC เนี่ยรูปทรงเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับโดดเด่นก็คือแบบว่าคือมองปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าอันนี้คือของ Ferro แน่ๆแต่ถ้าเป็นตัวของเจ้า Slickster ตัวนี้นะครับคือ Slickster ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมองแบบมองตาผ่านๆนะมันก็จะดูคล้ายๆแบบเอ้ยกับเวสแบบทั่วไปถูกไหมมันจะดูแบบเอ้ยมันจะดูกลืนกันมากนะครับซึ่งถ้าเกิดผมมองนะครับว่าถ้ารูปทรงเนี่ยผมรู้สึกนะผมรู้สึกผมชอบเออเจ้าตัว FCPC มากกว่าเพราะว่าเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยรู้สึกโดดเด่นมากกว่านะฮะ ส่วนเรื่องการประกอบและติดตั้งนะครับผมเรื่องการประกอบเนี่ย ผมรู้สึกว่าเออมันมันมีความแบบ คือคือถ้าเกิดฟังฟังจากผมนะมันมีน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเอ้ยอันนี้มันดูเหมือนจะง่ายนะแต่ว่าความยุ่งยากมันจะเยอะอันเนี้ยมันดูเหมือนแบบเอ้ยมันจะมันจะยากนะแต่ว่าการติดตั้งเนี่ยมันง่ายมากคืออย่างนี้เจ้า FCPC เนี่ยคือเวลาติดตั้งเนี่ยประกอบประกอบมันนะตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเป็นสายแบบระบบของโมเร่ที่เราจะต้องร้อยเจ้าเอ่อเจ้าตัวบ่าเนี่ยร้อยไปกับตัวเวฟตัวนี้นะครับซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันมีชิ้นส่วนประกอบเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วมันจะดูรู้สึกว่าเอ้ยมันจะดูยุ่งยากนะครับในการประกอบเข้าไปแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าตัวนี้เนี่ย มันถึงจะเยอะและยุ่งยากนะครับผมมองว่าการประกอบของเขาเนี่ยมันง่าย แต่ถ้าเป็นของ Slickter ตัวนี้เนี่ย Slickter เนี่ยคือเขาจะมีตีนตุ๊กแกเนี่ยอยู่ที่ด้านหลังของเขานะครับ เวลาประกอบเนี่ยเราจะต้องหาบัตรหรืออะไรเนี่ยสอดเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะลองเจ้าตีนตุ๊กแกตัวนี้แล้วก็เอาสายบ่าของเขาเนี่ยยัดเข้าไปนะครับ ก็คือเอาสายเนี่ยลอยเข้าไปข้างใน ซึ่งทำให้ผมเนี่ยคือผมมองนะครับว่าการประกอบเนี่ยของสองตัวนี้เนี่ยมันยุ่งยากเหมือนเหมือนพอๆกันเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดแบบเอาแบบง่ายๆเนี่ยผมรู้สึกว่า Slickter เนี่ยน่าจะง่ายสุด แต่ถ้าเป็น เอส ซี พี ซี เนี่ยคือมันมันง่ายนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์หรือว่าในชิ้นส่วนของเขาเนี่ยมันดูมันดูเยอะทำให้ผมเนี่ยชั่งใจนะครับว่ามันมีความที่แบบเอ้ย Slickter เนี่ยมันดูง่ายนะ แต่ว่าเอ้ยเวลาการจะแบบร้อยเข้าไป หรือการจะติดตั้งให้แบบมันเท่ากันแล้วมันพอดีตัวเราเนี่ยมันเวลาแก้เนี่ยมันรู้สึกจะดูยุ่งยาก แต่ FCPC เนี่ยชิ้นส่วนประกอบเนี่ยของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ เวลาเราจะแก้เนี่ยมันรู้สึกว่ามันแก้ง่ายนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้เล่นนะครับว่าชอบแบบทรงไหนนะแบบความยุ่งเหยิงแบบมันจะดูยุ่งยาก หรือว่าแบบเอ้ยมันประกอบเยอะจัง แต่เอ้ยเวลามันแก้มันแก้ง่ายนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ตามความถนัดของผู้เล่นแล้วกันนะครับ ว่าชอบแนวไหนนะครับผมเลยบอกว่าข้อนี้เนี่ยมันมีความที่แบบมันดู balance ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดนึงนะฮะในเรื่องของการประกอบนะครับ เวลาถ้าเราใส่เจ้าเวสสองตัวนี้เนี่ยลักษณะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็คงแบบขี้เกียจใส่เข้าใส่ออกให้ดูเนาะผมเลยใช้หมอนเนี่ยแทนเหมือนแบบเป็นตัวบุคคลเลยละกันเอ้ยเวลาเราใส่เนี่ยจะอยู่ในลักษณะไหนนะครับ เริ่มจาก Slickter ก่อนละกัน Slickter นะครับเวลาใส่เนี่ยอ่ะมันก็จะดูเหมือนแบบ มันดูเต็มนะคือ Slickter เนี่ยเขาจะดูเต็มนะครับดูเต็มมากเลยอ่านี่คือด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลัง นี่จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ผมมองว่ามันดูเต็มนะครับ มันดูใหญ่ดี มันดูแบบ ถ้าใครแบบว่าแบบกลัวในเรื่องของแบบเออป้องกันเนี่ย ใช้ในการแบบป้องกันลูก บี บี นะ ผมมองว่า Slickter เนี่ยน่าจะตอบโจทย์นะครับ เพราะว่า Slickter เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะลักษณะเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ก็คือมันจะบังบังมิดเลยบังเต็มเลย แต่ถ้าเป็น FCPC ล่ะ FCPC เนี่ยก็กันได้นะครับ แต่ว่าลักษณะของเขาเนี่ย มันดูมันดูบาง มันดูเหมือนแบบเอ้ยมินิมอลอ่ะอ่ามันดูเหมือนมินิมอลนะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้นะฮะอ่าของเจ้า FCPC นะฮะ นี่อยู่ในลักษณะนี้เลย เน้นในการป้องกันเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเอนมาทาง Slickter แต่ถ้าเกิดป้องกันด้วยแบบแนวแบบมินิมอลใส่สวยๆเท่ๆ ผมก็มองว่า FCPC นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่ง แต่ผมมองว่ามันก็เท่ทั้งคู่นะครับ ก็ดูสวยทั้งคู่นะฮะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นละกันนะครับว่าชอบทรงไหนชอบแนวไหนนะครับสำหรับโมเดลของ Ferro Concepts นั่นเอง ก็ก่อนจากกันไปนะครับ ใครสนใจเวสสวยๆ แบบนี้นะฮะ ก็ติดต่อกันได้ที่ร้าน Parallax เลยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับผม เอาไว้เจอกันครั้งหน้า มาดูและสนุกด้วยกันนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับผม